สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มามามาเลตอนนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวจตุรัสเสรีภาพนะครับ ก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ที่จตุรัสแห่งนี้ครับเพื่อนๆครับเป็นจตุรัสที่เรียกว่าเมอร์เดกาซึ่งแปลว่าเอกราชนะครับ เป็นสถานที่ที่มาเลเซียได้ถูกปลดปล่อยนะครับ มาเลเซียเองเนี่ยนะฮะถูกปกครองด้วยประเทศตะวันตกมา สี่ร้อยสี่สิบหก ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หรือประมาณปีพศสองพันห้าร้อย ของเรานั่นแหละนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่โปรตุเกสนะครับ แล้วก็มาดัชนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือประเทศอังกฤษนะครับ และจากการที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษนั้นนะครับ ธงชาติมาเลนะฮะได้ขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือพศสองพันห้าร้อย นะครับ และสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาจะจัดพิธีสวนสนามเฉลิมฉลอง การครองราชย์การประกาศอิสรภาพนะฮะของชาวมาเลเซียทุกปีนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ อันนี้ก็คือจตุรัสเมอร์เดกานะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ ก็อยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ เพื่อนๆครับ และที่สำคัญครับ มีธงชาติ มีเสาธงชาตินะ ที่สูงที่สุดในโลกคือสูง เก้าสิบห้า เมตรอยู่ด้วยนะครับ อ้าว เราไปชมบรรยากาศกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือแลนด์มาร์คที่สำคัญจุดหนึ่ง เมื่อเรามาเที่ยวมาเลเซียก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินนะครับ ด้านล่างนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ด้านล่างนั้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นที่จอดรถนะฮะเป็นที่จอดรถนะครับ เห็นไหมฮะ บริหารจัดการได้สุดยอดนะครับ ในตัวอาคารเองเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าก็จะเป็นสถาปนิกหรือการออกแบบแบบของวัฒนธรรมอังกฤษนะครับ หรือวัฒนธรรมของยุโรปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็คือจตุรัสเมอร์เดกานะครับหรือจตุรัสแห่งเสรีภาพนะครับอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับเพื่อนๆครับแล้วก็เพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวมาเลเซียมากัวลาลัมเปอร์มาเมืองหลวงก็ต้องแวะสถานที่แห่งนี้นะครับถ่ายภาพเอาไว้นะฮะแล้วก็ถือว่าได้มาสัมผัสกับสถาปัตยกรรมแบบยุโรปดั้งเดิมนะครับที่ออกแบบตัวอาคารตัวตึกอย่างสวยงามแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของชาวมาเลไปด้วยนะครับก็จะมีความ สุขดีนะครับครับก็เนี่ยครับเพื่อนๆครับภาพรวมนะฮะมามามาเลในตอนที่ห้าครับผม